ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆ ที่นี่ก็จะเป็นตลาดวิถีชุมชนตำบลโคกตูมนะครับนี่อัตลักษณ์ของชุมชนนะครับ ตลาดประชารัฐตลาดต้องชม
วันธรรมดาค่ะอังคารถึงศุกร์
ครับ อังคารถึงศุกร์
ใช่สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้
อ๋อ อ๋อครับแล้วอันนี้เข้า
ด้านนู้นนะคะลูกค้าฐานเรียนรู้
อ๋อฐานเรียนรู้อยู่ด้านนี้
ใช่
ครับขอบคุณมากนะครับ
ดีมาก
ก็จะเป็นพิซซ่าขนาดใดก็ได้นะครับ ครบ 10 ถาด แถมฟรีพิซซ่าถาดเล็ก 1 ถาดเดี๋ยววันนี้เรามากินพิซซ่ากันดีกว่านะครับเพื่อนๆ <laughs> ชมรม คนอะไรก็ไม่รู้นะฮะตรงนี้นี่นะครับ ตอนนี้อยู่ข้างในนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ผมอบอยู่ในนี้นะครับ
ปักกิน กว่าจะได้กิน
ทำไมมันยืดๆวะมันอย่างฝรั่งเลยวะ วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับ มา กินพิซซ่านะครับ แต่ว่าเป็นพิซซ่าเนี่ยในหม้อดินนะครับเขาเผาในหม้อดินนะครับ อยู่แถว โคกตูมนะครับ จังหวัดลพบุรีเราเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้กำลังเดินทางผ่านมาจากวงเวียนโคกตูมเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ร้านนี้ ผมจะบอกเลยนะว่าร้านนี้ผมยังไม่เคยมาเลยนะครับ ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรก นะครับ เดี๋ยวเราใกล้จะถึงแล้วนะครับ ร้านนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาเผากันยังไง แล้วก็รสชาติเป็นยังไง แต่เห็นมาบอกต่อกันมานะครับ ว่าอร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ใช่เลยนะครับ อยู่ฝั่งขวามือ นะครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันนะ ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆ ที่นี่ก็จะเป็นตลาดวิถีชุมชนตำบลโคกตูมนะครับ ก็ จะมีในส่วนที่ตรงนู้นเนี่ย อันนี้ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะเพื่อนๆยังไม่เคยมาเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบว่า เหมือนแบบ เป็นตลาดท้องถิ่นอะไรประมาณอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตลาดต้องชม เอกลักษณ์พาณิชย์อัตลักษณ์ของชุมชนนะครับ ตลาดประชารัฐตลาดต้องชม โคกตูมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับ แต่ว่าที่นี่มันจะมีพิซซ่านะครับ ที่เผาจาก เตาถ่านนะครับ น่าสนใจมากๆเลยนะครับ มีคนจอดแวะเต็มเลย นี่นะครับ ครับ ตรงนี้ก็ทางเข้ามานะครับ อันนี้เป็นในส่วนของคาเฟ่นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ สวัสดีครับ ใช่ครับหาเพื่อนครับ
เลย
รู้ได้ไงว่าเพื่อนผมคนไหนอะ
บอกว่าเขานัดไม่หรือว่าต้อง
เหรอเฮ้ยผมงงมากเลย อ๋อโอเคโอเคโอเค มีองค์นะมีองค์ <laughs> ก็รู้ได้ไงว่าผมนัดเพื่อนไว้นะครับ <laughs> นี่เจอแล้วนะครับ มาแล้ว ฮะข้างในก็มีอีกเหรอ ไปดูไหมล่ะ ไปมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวก่อนที่จะมากินพิซซ่าเตาถ่านเนี่ย มันเป็นเตาเผาถ่านใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวค่อยมาดู เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูข้างในนั้นก่อนดีกว่า ตรงนู้นก็จะมีเป็นแบบว่าเป็นของขายแบบว่า เป็นของที่ผลิตจากชุมชนนะครับ อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกเลยนะ ผมไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าที่โคกตูมมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ เองอะไรเองจำหน่ายใช่ไหม
ผลิตด้วยจ้ะ
อ๋อทำเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับครับโอเคเขาถาม
เสาร์อาทิตย์เป็นศูนย์กลางวันธรรมดาค่ะอังคารถึงศุกร์
ครับ อังคารถึงศุกร์
ใช่
อ๋อ
เข้ามาเรียนรู้ได้
อ๋อครับก็อันนี้เข้า
ด้านนู้นนะคะลูกค้า
อ๋อฐานเรียนรู้อยู่ด้านนี้
ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ดีมาก
<laughs> เอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีโอกาสมาที่นี่นะก็ลองมาดูนะครับ เป็นตลาดวิถีชุมชนนะครับ ก็ มีพวกของเครื่องปั้นดินเผา เป็นพวกตุ๊กตาตัวเล็กๆนะครับ เป็นพวกของใช้เกี่ยวกับ ดินเผาอะไรประมาณอย่างนี้นะครับนี่เอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีโอกาสมานะครับ ก็ลองมาดูนะครับ ลองเข้ามาดูนะครับ มีสินค้าให้เลือกมากมาย แต่ว่าวันนี้คอนเทนต์นะครับก็จะ พิซซ่า ดินเผาที่ทำจาก การเผา ก็คือเผาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมยังไม่มีข้อมูลเลยนะ คือมาแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ เพื่อนๆอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันดีกว่า ว่ามีเมนูอะไรบ้างครับ ก็จะเป็นพิซซ่าขนาดใดก็ได้นะครับ ครบ 10 ถาด แถมฟรีพิซซ่าถาดเล็ก 1 ถาดเดี๋ยววันนี้เรามากินพิซซ่ากันดีกว่านะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็พวกอาหารก็มีอาหารตามสั่งนะครับ แล้วก็ นะครับ คนมาบริการผมวันนี้น่ารักมากๆเลยนะครับ วันนี้น่ารักมากๆเลยนะครับ โอเคโอ้ยมือสั่นไปหมดเลยนะฮะ เอาวันนี้มากินพิซซ่าดีกว่า เอาเป็น แนะนำหน่อยว่าเป็นตัวไหนดีอะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะสั่งเป็นหน้าฮาวายเอียนค่ะ
เอา Hawaiian ละกัน
ได้
ครับครับเอา Hawaiian
ค่ะเล็กกลางใหญ่ดีค่ะ
เอาเป็น
เริ่มต้นที่119 บาทเป็นถาดเล็กสุดค่ะ
แล้วพี่เลย ว่ามีผม
เอาถาดเล็กด้วยวันนี้อยากมากินชิว้ๆเอาถาดเล็กไปก่อนดีกว่า
ได ได้ค่ะลูกค้า
ครับ
กาแฟไหมครับพี่
กาแฟเอาเป็นอเมริกาโน่แล้วกัน
เข้ม
เอาเข้มๆขมๆครับ
เลี้ยงผมแก้วหนึ่งได้ไหม
ได้
กี่แก้วหนึ่งอเมริกาโน่ป่ะ
ค่ะหวาน
เอาคาปู
คาปู
หวานเกินครับ
ได้ เอาหวานเกิน
ต้องตัดหวานออก
เลิศจ้ะ
<laughs>
พี่เอก
เย็นได้ค่ะแล้วก็คาปูเย็นนะคะ
อ่า ครับครับครับคาปูเย็น
อันนี้ก็คือลายมือต้องไปถอดรหัสกันเอาเองนะคะ
<laughs> ภาษาต่างดาว
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเค
นะคะรับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ก็แค่นี้พอครับ
ได้ค่ะ
ครับอิ่มอกอิ่มใจแล้วครับตอนนี้
ได้ค่ะรออาหารสักครู่นะคะ
ครับ ครับโหน่ารักมากเลย
พี่เดี๋ยวพี่ไปถ่าย
อ๋อได้เดี๋ยวจะไปถ่ายตอนที่เอาพิซซ่าเข้ามาเผาดีกว่าเพราะว่าเราวันนี้เรามากินพิซซ่าเตาเผาใช่ไหม
พี่เล็กเกลี้ยงเลยเหลือแต่กลางได้ไหมคะ
อ่า กลางใช่ไหม
ใช่169
เอากลางก็ได้ครับเอากลางก็ได้
บางหรือหนา
เอากลางกลางก็ได้ครับ
บางหรือหนาคะคุณพี่บางกรอบหนานุ่ม
เอาบางก็พอครับ
บางกลาง
ครับครับบางกลางพอดีวันนี้เล็กหมดนะครับก็เหลือแต่กลางกับใหญ่นะครับเพื่อนๆก็เลยจับมาเป็นแบบว่ากลางๆแล้วกันนะครับ สงสัยคงจะกินเล็กกันเยอะนะครับใหญ่ไม่ค่อยกินนะครับ <laughs> อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาบอกที่มาที่ไปแล้วกันนะครับสำหรับที่นี่นะครับก็จะเป็นตลาดชุมชนนะครับของตำบลโคกตูมจังหวัดลพบุรีนะครับก็ตรงนี้ผมไม่เคยมาเลยนะอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็จะมีเป็นพวก ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากในชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก เครื่องปั้นดินเผานะครับแล้วก็เป็นพวกตุ๊กตาตัวเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นสินค้าที่ ในชุมชนเนี่ยเอามาวางจำหน่ายในตรงนี้นะครับแล้วก็ signature ของที่เนี่ยก็คือสิ่งที่ ทุกคนจะต้องมาก็คือพิซซ่าเตาเผาใช่ป่ะ
อร่อยก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปนัว
อ่า
กะเพราทะเลแบบนัว
อ่า
สั่งได้ดั่งใจรสชาตินั้นเลยแบบมันนัว
อ๋อ นะครับ ก็คือก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งมีทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่า signature ก็ที่นี่ก็จะเป็นพิซซ่า พิซซ่าเรียกว่าพิซซ่าเตาเผา
เขานั่นแหละ
นู่น เพื่อนๆเห็นแล้วก็จะมีเตาเผาตรงนู้นนะครับเขาจะเอาพิซซ่าเนี่ยเข้าไปเผาในเตาตรงนั้นนะครับผมก็เป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมานะครับผมไม่รู้ว่าในตำบลโคกตูมมันมีแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆแบบว่าพิซซ่าในห้างในร้านทั่วๆไปที่เราเคยกินกันอ่ะแบบมันดูน่าเบื่อแล้วอันนี้มันเป็นแบบว่าเหมือนพิซซ่าเอามาประยุกต์อ่ะประยุกต์ที่ เผาแบบเป็นเตาเผาสรุปแล้วที่เราเคยเห็นมันก็จะเป็นแบบ อบในเตาอบทั่วๆไปอันนี้เป็นเตาเผานะครับ <laughs> โอ้ Amazing เลยนะเพื่อนๆ อันนี้เราใส่เข้าไปในนี้ใช่ไหมครับ
ได้ครับใช่ครับ
ครับ อ๋ออันนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับพี่
3 ถึง 5 นาทีไม่เกิน
35 นาที
3 ถึง 5
<laughs> ผมหยอกเล่นครับ3-5 นาทีอบไปในนี้นะครับเพื่อนๆ
ใช่ครับ
แบบนี้เลยนะครับ3-5 นาทีก็ได้กินเลยนะครับ
ครับผม
Amazing อะแปลกดี
ก็จะได้เร็วมาก
นี่นะครับ ตอนนี้อยู่ข้างในนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ผมอบอยู่ในนี้นะครับ ว้าว Amazing รู้สึกว่าจะได้แล้วนะเอายังนะฮะอันนั้นเตาอันนั้นถาดเปล่าๆนะครับ นี่ยังอยู่ข้างในนะครับ อ๋อคือดูสีก็รู้เลยว่ามัน
น้ำตาลเลยครับ
ครับ
สีมันขนมปังสุกน้ำตาล
แล้วจะสีผิวผมเปลี่ยนละ
เอาโหตัวใครตัวมัน
อันนั้น ตัวใครตัวมันเลยนะ <laughs> โอเคก็ ใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีนะครับตอนนี้ก็กำลังอบอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับอยู่ในนี้เลย ไอของใหม่นะครับใส่ได้เพิ่มอีกนะครับ
ได้3 ถาด
ครับใส่ได้3ถาดนะครับ
ถ้าไม่มีรองได้ถึง4
อ๋อ4ถาด5ถาดได้เลย โอ้ดูหน้าจะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะของผมอะข้างในอะ อันนี้ใครเป็นคนคิดค้นนะเนี่ย
อ๋อเราที่นี่เราเป็นป่าดินอยู่แล้วเรา
เป็นป่าดินอยู่แล้ว
ที่นี่เป็นเจ้าของสถิติบ้านดินที่เร็วที่สุดในประเทศไทย 20 วันเสร็จครับ
ครับ 20 วันเสร็จใช่ไหม
20 วันเสร็จครับผม
โอเค
ก็สร้างอยู่ที่ราบ 11 ของกรุงเทพมหานครแถววัดพระศรีครับบางเขนนะครับ เราไปสร้างให้กับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้บ่มเพาะ พวกผู้ว่าในอำเภอปลัดแล้วก็ บริษัทต่างๆก็ไปเรียนรู้ว่าการทำบ้านดินเป็นยังไงนะก็จะมีโคกหนองนาในนั้นจะมีการปลูกข้าวเลี้ยงปลานะครับ
อืม
ขุดคลองไส้ไก่ในนั้นคือเรียกว่าถ่ายทอดเลย
ขุดคลองไส้ไก่
อยู่ในนั้นเลยครับอยู่ในราบ
อยู่ในนั้นเลย
11 เลย
ไกลไหมไกลไหมจากตรงนี้
ราบ 11 กรุงเทพครับ
กรุงเทพใช่ไหมครับ
กรุงเทพเลยครับ
อ๋อครับครับครับโอเคครับ
นะ เป็นศูนย์บ่มเพาะของเกษตรกรรมในประเทศไทยเลยครับ
มีประวัติความเป็นมายาวนานเหมือนกันเนาะที่นี่เนาะ
โอ้ที่นี่ราบ 11 ยาวมากครับ
เอาสุกๆเลยครับเนี่ย
ยังครับถ้าสุกกับตัวไฮตัวมาละไม่นะตอนนี้ตะโมตะโมนะที่นี่
ยังครับ
เรายังมีพระพิฆเนศปางเด็กที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะทำจากดินพื้นบ้านนะครับสูง 3 เมตร
ครับ อ๋อ ครับครับ
49 เซนอยู่ด้านในครับ
อันนี้เป็นไหนเนี่ยพระพิฆเนศอ๋อที่ผมเห็นเมื่อกี้
นะใช่ครับ ใช่ฮะแล้วก็มา
อ๋อแต่ไม่มีป้ายบอกไงผมก็เลยอ๋อพระอ๋อ
อ๋อมีอยู่ด้านหลังหลบๆอยู่ไม่ได้โชว์
อ๋อ
และปั้นโดยน้องคนชงกาแฟอายุ15 ตอนใช่ตอนอายุ15ปั้น
จริงป่ะ ใช่ไหม อ๋อน้องก็จบศิลปะมาปะเนี่ย
ใช่ครับตอนนี้จบศิลปากรแล้ว
อ๋อจริงป่ะ ศิลปากรผมว่าดูการแต่งตัวก็น่าจะรู้แล้วล่ะ
ใช่ตอนเรียนไม่ได้ ครับผม
ผมก็จบศิลป
ตอนนี้เป็นศิลปะเกิด
ผม <laughs> ผมก็จบศิลปะมาเหมือนกันนะเนี่ย โอเคได้แล้วนะครับเพื่อนๆได้แล้วนะครับอ๋อต้องให้โรยเป็นสีน้ำตาลอ๋อ
สวยสีน้ำตาลจะเรียกว่ากรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
ไหม้หน่อย
อ๋อครับครับ
คุยยังไม่ทันจบเลย แต่
ได้แล้วนะครับ
รับประกันความอร่อย
ครับเดี๋ยวจากเห็นแล้วหิวเลยนะฮะ
ไปช้อยนางรำ
ได้ครับได้ครับ อะไรทุกอะไรทุก อะไรทุกวันอาทิตย์นะฮะ
ปิดวันจันทร์วันเดียวครับ
อ๋อก็คือเปิดทุกวันปิดประจำวันเดียว
ปิดวันจันทร์วันเดียว
อืม อือหือ
สามารถ request ได้เลยว่าเอาไหม้กว่านี้เอากรอบกว่านี้ เพราะว่าลูกค้าบางคนชอบทานกรอบๆแต่นี่ก็จะกรอบแล้วนะ
อ๋อได้เลย อืม ครับ อ๋อครับครับ
แล้วก็ข้อสำคัญมาทานพิซซ่าที่นี่ห้ามเอามือไปลองของห้ามมือไปโดน
อ๋อมันจะร้อน
ก็ออกมาจากเตาสดๆบางคนแบบว่าชอบลองแขวนพระดีๆมาก็มาลองจับดูเรียบร้อย
อ๋อ <laughs> รับรองมือพองแน่นอน อ๋อ ครับ ครับครับ
ว่านจระเข้ผมทำงานทุกคน
<laughs> พี่หยิบมาก่อนเลยแล้วกันหนึ่งชิ้น
เขาเขียวไอ้ลูกนั่นไหม
เออไปดิเอาได้ไหมมันได้ไหม
มันจะออกอม อ่า สีอาจจะ มันจะปิ่มๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราหยอดซอสมะเขือเทศเลยดีกว่าเดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่นะฮะ
เออเอานี่ไป
ฮาวาเอียนนะครับฮาวาเอียน
ร้อนว่ะพี่
หืม
ร้อนว่ะ
เปิดพัดลมดิ
นี่ แล้วพี่ ปักกินเลย กว่าจะได้กิน
ทำไมมันยืดๆวะมันอย่างฝรั่งเลยวะ อือหือ
ร้อนร้อน
อืม อร่อย เพราะว่ามันชีสมันพอเวลามันร้อนๆมันก็จะยืดๆนะครับเพื่อนๆอืมอร่อย แป้งกำลังกรอบกำลังดีเลยอะ
ร้อนร้อนร้อน
อืม อร่อยครับ
ทำมั่งอะไรมั่ง มามีโดนก่อนขายเครียดดีกว่าพี่
อืม อืม
ภาพบรรยากาศเพลิน
ใช่
เมื่อวาน ร้องให้พี่วันวิน ตัดน้ำพี่ดูกรอบดีพี่
แป้งกรอบดีฮะ
ลืมไป ผม
อืม
ลืมปรุงอ่ะ
ลืมปรุงเหรอ
ก็ว่าอยู่ทำไม
อืม
มันขาดอะไรไปอย่าง
อ๋อ
ไม่ได้ ขนาดไม่ปรุงอร่อย
ขาดหลายอย่างเลย อืม ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่นะครับ ท่องเที่ยวบ้านดินมดแดงนะครับ บ้านดินมดแดงตำบลโคกตูมอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีนะครับ นี่ก็จะเป็นแผนที่ภายในสถานที่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ ตรงนี้ก็อยู่ทางด้านในสุดนะครับ ก็จะเป็นตลาดอินทรีย์วิถีสุขนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ <laughs> ชมรมคนอะไรก็ไม่รู้นะฮะตรงนี้นะครับ สำหรับในคอนเทนต์วันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องเพื่อนมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
เป็นเจ้าของที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นรุ่นที่สองแล้วค่ะ
อ่า รุ่นที่สองแล้วนะครับ
ถูกต้องค่ะ
และรุ่นแรกล่ะ
รุ่นแรกก็ของคุณพ่อค่ะ
อ๋อ และรุ่นที่สามก็
ใช่ รุ่นสามยังไม่มีค่ะ
ยังไม่รู้เลย
<laughs> รุ่นสามยังไม่กำเนิดค่ะ
<laughs> ที่นี่คือปิดเปิดอะไรยังไงครับเนี่ย
ที่นี่ปิดเปิด8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นค่ะ ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาเราหยุดแค่วันจันทร์หนึ่งวันค่ะเสาร์อาทิตย์เปิดเป็นตลาดวิถีชุมชนค่ะ เป็นตลาดย่อมเยาวขนาดเล็กๆ ใครที่ไม่เคยรับประทานพิซซ่าเตาดินนะคะ
อืม
เราเผากันสดสดใหม่ๆทุกวันเลยค่ะก็สามารถเข้ามาลองชิมลองทานได้ที่นี่นะคะ
อืม อืม
ที่นี่คือตำบลโคกตูมนะคะอำเภอเมือง
อืม
จังหวัดลพบุรีจ้ะ
อืมครับเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วก็ลองมาดูนะครับสำหรับที่นี่ก็ถือว่ายินดีต้อนรับกับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วผมมาลองแล้วพิซซ่าอร่อยมากเลยนะครับแบบแปลกดีอะปกติแล้วเขาจะแบบอบในเตาอบทั่วๆไปใช่ไหมแต่ที่นี่เป็น
จ้ะ ค่ะ เตาดินค่ะเป็นเตาดินพื้นบ้านค่ะ
เตาดิน แปลกมากๆเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ไหมคะที่แปลกไม่เกี่ยวกับคนใช่ไหมคะ
พิซซ่าใช่ อ๋อคนไม่แปลกครับคนน่ารักมากเลยฮะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็มาอุดหนุนที่นี่ด้วยนะครับ
ได้จ้ะ
ครับโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ